ยาโยอิเคนเปิดมา
Yayoi เคน สุดยอด
138 ปี เป็นร้านแบรนด์แม่ของร้านยาโยอิที่ประเทศไทย ข้าวหมูทอดนั่นเองนะคะน่ากินมาก
น่ากินมาก
mix โทจิมีหมูทอดมีกุ้งทอดมีแบบหลาย
แล้วก็เนื้อ
ๆอย่างใช้แล้วมีเนื้อก็คือ mix กันอยู่ในเนี้ยสำหรับแบบมาชิ้นใหญ่มากน่ากินมากทุกคนดูไก่ทอดราดซอสนำบังนะคะ
น่ากินมาก
ซอสมีความแบบ creamy เลยนะ
どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
กินอยู่ดี はいはい
วันนี้นะคะกิกมิจิเรามาอยู่กันที่ย่านชินจูกุ
はいよ新宿
เรียกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็เหมาะกับสายกินด้วยนั่นเองนะคะ
ねจริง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 
วันนี้นะคะเราเลยตั้งใจเลยนะ ตั้งใจที่จะไปร้านอาหารระดับตำนานนั่นก็คือร้านยาโยอิเคนนั่นเองนะคะ
ยาโยอิเคน
ที่เปิดมา
สุดยอด
138ปี ถือว่าเป็นร้านแบบยาวนานมาก เป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วก็ปรับโฉมร้านใหม่ เราก็เลยตั้งใจอยากที่จะไปร้านนี้วันนี้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญที่หลาย ๆ คนยังไม่รู้ก็คือร้านยาโยอิเคนนะคะ เป็นร้านแบรนด์แม่ของร้านยาโยอิที่ประเทศไทยอีกด้วย ซึ่งเกได้ข่าวมาว่าตอนนี้ที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะมีการฉลองครบรอบ 18 ปี เมื่อวันที่ 1 มีนาที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน แล้วก็ที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีการปรับโฉมใหม่ครั้งยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ เราก็เลยตั้งใจที่ว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไหนๆก็อยู่ญี่ปุ่นแล้ว มาดูแบรนด์แม่อย่างยาโยอิเคนที่ญี่ปุ่นกันก่อนเลยดีกว่า
行きましょう。
วันนี้นะคะกิกมิจิเรามากินกันที่สาขาชินจูกุเกียวเวงนั่นเองนะคะ ใครมาญี่ปุ่นตอนนี้นะคะ
はいよ。
สังเกตได้ง่าย ๆ เพราะว่าหน้าร้านนะคะจะมีสีแดงเขียวนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีสัญลักษณ์นี่เลย เป็นเหมือนกับโนเลงหรือว่าเป็นผ้าม่านที่อยู่หน้าร้านอาหารญี่ปุ่นที่เขาจะเอามาเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะคะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทยอยเริ่มเปลี่ยนกันแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นสีชมพูเหลือง แล้วก็จะมีรูปตัว Y คู่กันที่จะเป็นสัญลักษณ์ สังเกตได้ว่าสีร้านแล้วก็โลโก้เนี่ยจะแตกต่างกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นร้านเดียวกันนั่นเองทุกคน
ね。
และรู้ไหมว่าทำไมโลโก้เขาถึงไม่เหมือนกัน ถ้าใครรู้อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกหน่อยไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในร้านว่าเขาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแบบไหน ตอนนี้เข้ามาในร้านกันแล้วนะคะทุกคน คือต้องบอกก่อนว่าร้านยาโยอิเคนนะคะ เขาจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบระดับตำนานเลยนะ แล้วพอพูดถึงร้านยาโยอิเคนเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาก็จะนึกถึงภาพเอกลักษณ์ขึ้นชื่อไปเลย ก็คือจะเป็นร้านอาหารที่จะมีอาหารสไตล์เทโชกุ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวถามคนญี่ปุ่นอย่างมิจิเลยว่าเทโชกุคืออะไร อธิบายง่ายๆก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาใส่ใจเรื่องอาหารแล้วก็โภชนาการเนาะคราวนี้เทโชกุเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเซตอาหารที่คิดค้นเรื่องโภชนาการมาไว้เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหม
ね。
ส่วนสาขาที่เรามาในตอนนี้นะคะ เมนูนี่เขาจะเป็นแบบสั่งจาก iPad แบบนี้เห็นป่ะ อาหารแบบว่ามีหลากหลายมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าที่รู้มานะที่ประเทศไทยเนี่ยเล่มเมนูแบบสีสันแบบน่ารักมากเป็นสีแบบชมพูเหลืองน่ารักมากและที่สำคัญมีเมนูเยอะมากเห็นว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีเมนูเยอะแล้วที่ประเทศไทยนะคะมีเมนูเยอะไม่แพ้กับที่ญี่ปุ่นเลยและมาถึงที่นี่ยังไงเราก็ต้องกินใช่ป่ะวันนี้นะคะกิกมิจิเราก็เลยจะมาสั่งเมนูเรียกว่าเป็นเมนูโปรดเมนูประจำมาทีไรก็จะกินคือกิ๊กก็จะกินเมนูนี้อย่างแน่นอนในทุกครั้งนั่นก็คือเมนูไก่ทอดราดซอสนัมบังนั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนมิจิจะกินอะไรวันนี้
เยอะมาก นี่ サバの塩焼き定食。
ใช่ของมิจิจะเป็นเมนูนี้ทุกคนอันนี้เลยอันนี้จะเป็นเมนูที่มีชื่อว่าซาบะย่างเกลือกระทะร้อนนั่นเองนะคะจริงๆ2เมนูนี้เนี่ยที่ประเทศไทยก็มีด้วยนะทุกคนสามารถที่จะไปหากินได้แต่ว่ายังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะเลยแล้วจะมีอีก2เมนูที่อยากแนะนำมากๆนั่นก็คือเมนูข้าวหน้าหมูชุบแป้งทอดนะคะแล้วก็เมนูมิกโคจินั่นเองทุกคน2เมนูนี้นะคะก็แบบน่ากินแล้วก็อร่อยมากจริงๆ4เมนูที่พูดไปเนี่ยเป็น4เมนูที่มีที่ประเทศไทยก็เลยแบบว่าถ้าใครอยู่ที่ประเทศไทยแล้วไม่ได้บินมาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยและอยากที่จะลองกินสามารถที่จะไปที่ยาโยอิที่ประเทศไทยแล้วก็ไปลองกินได้นั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราสั่งอาหารนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารของเรา มาแล้วทุกคนอันนี้คือเซตของกิ๊กนะคะอันนี้เป็นไก่ทอดราดซอสนัมบังนั่นเองนะคะน่ากินป่ะเซตนะคะบอกเลยว่าเซตเทโชกุเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยจะมีข้าวมีซุปมีเครื่องเคียงแล้วก็จะมีอาหารหลักเป็นเนื้ออันนี้นั่นเองนะคะแล้วที่สำคัญก็คือแบบมีเมนูแบบหลากหลายส่วนอันนี้จะเป็นของมิจินี่มิจิทุกคนดูดิ
น่ากินมาก
ของมิจินะคะจะเป็น
เนาะ
เมนู ซาบะย่างเกลือกระทะร้อนนั่นเองนะคะซาบะแบบมาชิ้นใหญ่มากน่ากินมากแล้วก็มาเป็นชุดพร้อมเหมือนกันมีข้าวมีซุปมีเครื่องเคียงเรียกว่าครบหมู่โภชนาการ
น่ากินมาก นี่
ไม่ต้องเสียเวลาหิวจะแย่อยู่แล้ว
คิวคิว
อิตาดากิมัส ทุกคนดูไก่ทอดราดซอสนำบังนะคะ แค่เห็นก็หิวแล้วดิ
เน่ อันนี้อร่อยมากนะครับ
อร่อยมาก ซอสมีความแบบครีมมี่เลยนะ แล้วเข้ามากกับไก่ทอดทุกคนที่ชอบเป็นเพราะว่าถ้าอย่างเป็นไก่ทอดอย่างเดียวเงี้ยบางทีเราก็จะรู้สึกเลี่ยนใช่ป่ะพอมีซอสเข้ามาก็รู้สึกว่ากลมกล่อมขึ้นนั่นเองนะคะเมนูนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นถือว่าเป็นเมนูแบบขึ้นชื่อมากๆนะเมจิ
นี่
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบดังมากคนญี่ปุ่นก็คือจะกินและที่สำคัญก็คือทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะกินได้ถ้าใครหิวอย่าลืมไปกินที่ยาโยอิประเทศไทยนะคะเมนูนี้มีเช่นเดียวกันอร่อย ของเขาด้วย
เนี่ยกินกับข้าวอร่อยมากนะครับ
อร่อยมากแล้วทุกคนเห็นไหมว่าบรรยากาศร้านนะคะ จะเป็นแบบ clean clean นะแล้วเขาจะใช้สี earth tone นั่นเองนะคะแล้วก็สาขาใหม่เนี่ยที่เขาแบบปรับโฉมใหม่เนี่ยตอนนี้มี Wi-Fi ด้วยทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าที่ชินจูกุเนาะวัยรุ่นก็เยอะคนทำงานก็เยอะเวลามานั่งกินข้าวใช้ Wi-Fi ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าสะดวกสบายนั่นเองนะคะไปมิจิลองกินมั้ง
ยัง อืม
เป็นไงมิจิอร่อยป่ะ
จูซี่หนังกรอบๆแล้วก็จูซี่นะครับอืม
ทำ
อร่อยมาก
ไมมิจิชอบกินเมนูซาบะย่างเกลือ
อันนี้รสชาติดีมากนะครับย่างดีด้วย สดมาก
อร่อยมากนะมิจิ
อร่อยมาก
อย่างพวกสลัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขาถูกคิดค้นมาแล้วนะเรื่องรสชาติแล้วก็พวก balance อะไรต่างๆนะคะถือว่า อร่อย หลังจากที่กิ๊กกับมิจิกินไปแล้ว2เมนูเมื่อกี้นะคะแล้วเราพูดไปแล้วด้วยว่าเรามี4เมนูที่เรากินประจำ
นี่
<laughs> เลยตัดสินใจสั่งไปอีก2เมนูเลยจ้า
นี่
ของกิ๊กสั่งนี่เลยข้าวหมูทอดนั่นเองนะคะนี่ชุดนี้น่ากินมาก
น่ากินมาก
เอาจริงๆใส่ของทอดของจริงอะเมื่อกี้กิ๊กก็ของทอดอันนี้ก็ของทอดอีกแล้วมิจิสั่งอะไรมาเนี่ย
นี่ มิกซ์โตจิ定食
ใช่ของมิจิจะเป็นชุดมิกโทจินั่นเองนะคะมิกโทจิก็คือแบบเขาจะมีหลายๆอย่างนะมีหมูทอดมีกุ้งทอดมีแบบหลายๆอย่างใช่แล้วมีเนื้อก็คือ
แล้วก็เนื้อ
mix กันอยู่ในเนี้ยใครอยากกินหลากหลายก็สามารถที่จะสั่งเมนูของมิจิได้ส่วน2เมนูนี้ที่กิ๊กกับมิจิสั่งมารอบ2
<laughs>
2เมนูนี้ก็มีที่ยาโยอิประเทศไทยนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะไปกินได้หรือใครวันนี้แบบยังไม่รู้ว่าวันนี้จะกินอะไรดีวะอะไรเงี้ยไปยาโยอิได้เลย
นี่
ไปเลยขับรถไปยาโยอิเลยจ้ะเย็นนี้กลางวันนี้แล้วก็กินเมนูอะไรดีวะก็4เมนูที่เรากินกันในวันนี้นะคะสามารถที่จะ
นี่ แนะนำนะครับ
เลือกกินได้เป็น4เมนูที่กิ๊กกับมิจิแนะนำจริงๆคือกิ๊กก็เคยไปกินแล้วนะสาขาที่ประเทศไทยกิ๊กบอกว่ารสชาติแบบ คล้ายกับที่ญี่ปุ่นเลยแล้วยาโยอิเนี่ยเราก็รู้จักกันมาตั้งแต่ยาวนานเนาะเหมือนกิ๊กก็โตมาพอรู้จักว่าร้านอาหารญี่ปุ่น หลายๆคนก็จะต้องพูดคำว่ายาโยอิไหม
ใช่
เพราะว่าตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็มีนั่นเองนะคะขนาดมิจิเองอะกลับไปสุโขทัยอย่างเงี้ยถามแม่ไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยแม่จะแบบไปขับรถไปยาโยอิไหมพิษณุโลกมีนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่ นี่
ซึ่งกิ๊กกับมิจิก็จะไปกันบ่อย อร่อย ชอบชุดนี้ตรงไหนปะจะมีหมูทอดแล้วก็จะมีแบบ มีไข่อะไรเงี้ยถือว่ากินง่ายนะคะแล้วเหมือนเดิม
นี่กินได้แน่นอน
เขาจะมาแบบเป็นชุดแบบนี้คือกิ๊กต้องบอกก่อนว่าร้านยาโยอิเคนนะคะเขามีอายุแบบมานานมากเลยเนาะ
นี่
เป็นตัวจริงเป็นต้นกำเนิดอะอยู่มาอย่างยาวนานแต่เขามีการแบบว่า renovate ใหม่ให้ดูแบบว่าทันสมัยขึ้นและที่สำคัญเท่าที่กิ๊กรู้มาเนี่ยยาโยอิที่ประเทศไทยนะคะก็มีการครบรอบ18ปีแล้วก็มีการ renovate ใหม่ ครั้งยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันก็มีความรู้สึกว่าดูทันสมัยเข้ากับยุคแล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถที่จะเข้าถึงง่ายนั่นเองนะคะรวมถึงตัวโลโก้เห็นไหมโลโก้ใหม่เขาใช้สีน่ารักมากเป็นสีชมพูเหลือง เลิศมาก ส่วนที่ประเทศไทยอ่ะเขาจะมีเมนูใหม่ด้วยนะมิจิรู้ปะ
อืมไม่รู้
ใช่ที่ประเทศไทยนะคะเขาจะมีเมนูใหม่เหมือนกับว่าเป็นเมนู signature ของเขาซึ่งสัญญากับทุกคนหน้ากล้องเลยว่าถ้ากิ๊กไปประเทศไทยกิ๊กจะกินกิ๊กจำชื่อ2เมนูนี้ได้ด้วยนะเขาจะมีเมนูที่มีชื่อว่ายาโยอิเทโชกุบุตะยากินิคุนะคะและอีกหนึ่งเมนูก็คือยาโยอิเทโชกุแซลมอนฮานะมากินั่นเองนะคะเป็น2 เมนูที่มีที่ประเทศไทยเป็นเมนูใหม่เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ประเทศไทยและยังแบบไม่ได้บินมาญี่ปุ่นนะเนาะสามารถไปกินเมนูใหม่ที่ประเทศไทยได้หรือใครเคยกินแล้วสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์มาบอกได้ว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ถ้ากิ๊กไปประเทศไทยกิ๊กจะไปยาโยอิและไปกิน2เมนูนั้นด้วย
อยากกิน เนี่ยอยากกินนะ
อยากกินมากแต่วันนี้ที่ญี่ปุ่นไม่มี2เมนูนั้นขอกินเมนูนี้ก่อนนะคะ
อร่อย จบกันต่อ อืม
อร่อยไหม
วางโลโก้เกมแล้วก็ขนมกรอบอร่อยมาก
คือเขาแบบมีการแบบคิดรสชาติมาแล้วนะคนญี่ปุ่นก็คือรู้จักยาโยอิเคนกันหมดเลยใช่ไหมคะมิจิ
หรือ
ดังไหม
กินบ่อยดังแน่นอน
แล้วมีแบบหลายสาขาทั่วญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
อืม
คือร้านยาโยอิเคนนะคะทุกคนที่ญี่ปุ่นเนาะคนญี่ปุ่นอะรู้จักอยู่แล้วเป็นเพราะว่า
เนี่ย
มีมานานเนาะก็ประมาณสมัยเมจิไหม
ใช่
สมัยเมจิปี1886ซึ่งนานมากและที่ญี่ปุ่นนะคะมีมากถึง360สาขา
เยอะมาก
เยอะมากเลยนะคิดดูว่าการที่จะมีร้านอาหาร360สาขาได้อะมาตรฐานเขาจะต้องแบบว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะและที่สำคัญเท่าที่กิ๊กรู้มาที่ประเทศไทยก็มีกว่า200สาขา
สุดยอด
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 ไม่แพ้กันถือว่าเยอะมากๆนี่ยังไม่รวมต่างประเทศนะยังมีที่ประเทศอื่นด้วยยังมีสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์ไต้หวันออสเตรเลียและก็อเมริกานะคะและเท่าที่กิ๊กรู้มานะคะที่ยาโยอิเคนนะคะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการส่งเชฟไปที่ประเทศไทยด้วยนะแล้วก็มีการเหมือนกับว่าไปสอนคือรสชาติครัวของญี่ปุ่นเลยให้กับเชฟคนไทยแล้วก็มีการปรับอาหารแล้วก็พัฒนาเมนูอะไรต่างๆให้ดีขึ้นและที่สำคัญมีการควบคุมมาตรฐานของยาโยอิไว้นั่นเองนะคะถือว่าถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือการที่เขาแบบมีสาขาได้เยอะขนาดนี้ได้อะเขาก็จะมีวิธีการดูแลเรื่องรสชาติและก็มาตรฐานไว้เป็นอย่างดีสำหรับกิ๊กกิ๊กมองว่าต่อให้ทุกคนยังไม่สามารถที่จะบินมาญี่ปุ่นได้หรือว่ายังไม่ได้มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นแต่ก็สามารถที่จะไปกินที่ยาโยอิประเทศไทยได้เพราะว่าก็ได้มาตรฐานไม่ต่างจากที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะแต่ว่านอกจากความอร่อยแล้วนะคะรวมถึงเรื่องของราคาก็มีส่วน สำคัญเช่นเดียวกัน อย่าง Yayoi เคนหรือว่า Yayoi ที่ประเทศไทยก็จะมีการคิดเรื่องราคาให้กับทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย อย่างตอนกิ๊กอยู่ไทยก็กินได้บ่อยไง เพราะว่าราคาไม่แพงนั่นเองนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยมี feel แบบเหมือนได้อยู่ญี่ปุ่นจริงๆนั่นเองนะคะ ถ้านึกถึงเซตเทโชกุ ราชาเทโชกุเนี่ยก็จะต้องยกให้กับยาโยอิ รับรองอร่อยแน่นอน